สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Wealth for Health Hero นะครับ เพจสุขภาพการเงินสำหรับคนสายสุขภาพนะครับสำหรับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับยุทธการเบญชานะครับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี นะครับ อดีตพยาบาลวิชาชีพนะครับก็ทำงานอยู่ในสายสุขภาพมานะครับประมาณสิบปีเนาะ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยนะครับในหัวข้อเรื่องสุขภาพการเงินคืออะไรนะครับ และทำไมคนสายสุขภาพต้องสนใจนะครับก่อนอื่นครับผมก่อนที่เราจะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าใครที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับก็สามารถพูดคุยนะครับคอมเมนต์สอบถามแล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับผม ทีนี้ครับเราก็มาเข้าเรื่องกันนะครับว่าเอ๊ะเมื่อเราพูดถึงสุขภาพทางการเงินเนี่ย หลายๆคนเนี่ยครับก็จะนึกถึงการที่ มีเงินเยอะนะครับแต่จริงๆแล้วครับสุขภาพการเงินเนี่ย หมายถึงความสมดุลนะครับของการเงิน ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงแล้วก็มีความสุขนะครับอย่างเช่นนะครับการที่เรามีเงินสำรองฉุกเฉินนะครับเผื่อไว้สำหรับการที่เราจะ เอ่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับหรือเรามีแผนเกษียณที่มั่นคง มีการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวของเราเองนะครับรวมทั้งการจัดการหนี้สินอย่างมีประสิทธิภาพด้วย เพราะฉะนั้นนะครับสุขภาพการเงินเนี่ยก็เปรียบเสมือน การที่เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันทางด้านการเงิน ที่ช่วยปกป้องนะครับเราจากวิกฤตแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ย สร้างโอกาสได้ในอนาคตนั่นเอง นะครับถ้าวันนี้นะครับเราเปรียบสุขภาพการเงินเนี่ยกับสุขภาพร่างกายของเรานะครับ ซึ่งพวกเราเนี่ยอยู่ในสายสุขภาพอยู่แล้วปกติเนี่ยเราทำงานเนี่ยก็จะมีการ ตรวจสุขภาพประจำปีถูกต้องไหมครับมีการ check up นะ ทีนี้เนี่ยการตรวจตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถรู้นะครับว่าเรามีความเสี่ยง ด้านสุขภาพหรือว่าโรคต่างๆหรือไม่นะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อเตรียมตัวนะครับป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆถูกต้องไหมครับ ทีนี้เนี่ยสุขภาพการเงินเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับ ถามว่าทุกวันนี้เนี่ยเราเคยตรวจสุขภาพการเงินกันหรือเปล่า ก็น้อยคนครับที่จะมีผมก็คือหนึ่งในนั้นนะครับทำงานเรื่อยๆนะครับขึ้น เวรนะครับกะเช้าบ่ายดึกนะครับ day night รู้ตัวอีกทีก็อยู่ในวงจรหนี้สินนะครับมีหนี้บ้านหนี้รถนะครับบางคนก็มีหนี้บัตรต่างๆมันก็เลยทำให้เราพลาดโอกาส ในการที่เราจะสร้างความมั่นคงแล้วก็สร้างความมั่งคั่ง ให้กับชีวิตของเราเองนะครับซึ่งออพอมันผ่านไปแล้วเนี่ยเอ่อเราก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเริ่มต้นวางแผนการเงินให้เร็วที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับอนาคตของเราเอง อ่ะทีนี้นะครับกลับมาที่สุขภาพการเงินล่ะ ในเมื่อเราไม่ได้ตรวจสุขภาพการเงินเนี่ยเราก็ไม่รู้ถูกต้องไหมครับว่าเอ๊ะณวันนี้เนี่ยเราอะมี ความเสี่ยงด้านการเงินส่วนไหนบ้างนะครับ มีหนี้สินเกินตัวหรือเปล่านะครับ มีสภาพคล่องนะครับที่ พอดีแล้วก็เหมาะสมหรือไม่ นะครับรวมทั้งโอกาสที่เราจะมีความมั่งคั่งในอนาคตเนี่ย เราสามารถที่จะเติบโตไปตรงนั้นได้หรือเปล่านะครับ บางคนนะครับที่ผมได้ตรวจสุขภาพ ทางการเงินให้นะครับก็ พบ ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับมันจะมีอัตราส่วนทางการเงินนะครับที่จะบ่งบอกให้เราเห็นเลยว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยเรามีโอกาสที่จะ เกิดโรคร้ายทางการเงินหรือไม่นะครับมันก็จะมีเกณฑ์มาตรฐานครับเหมือนวันนี้เราตรวจ ความดันนะครับตรวจเบาหวานหรือว่าตรวจไขมันนะครับก็จะมีระดับที่ มาตรฐานไว้ให้นะครับอัตราส่วนทางการเงินก็เหมือนกันครับผมก็จะมีเกณฑ์มาตรฐานไว้ให้ให้เราเช็คว่าสุขภาพการเงินของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้ครับเราย้อนกลับมาดูว่าแล้วทำไมล่ะคนสายสุขภาพเนี่ย ต้องสนใจเรื่องของการวางแผนการเงินด้วยนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่แค่บุคลากรทางการแพทย์หรือคนที่ทำงานในสายสุขภาพเท่านั้นนะครับที่จะต้องสนใจเรื่องของวางแผนการเงิน ทุกคนครับที่มีรายได้นะครับก็ควรที่จะสนใจเรื่องการเงินด้วยเช่นกัน ในส่วนของผมเนี่ยผมมีประสบการณ์ด้าน ทำงานด้านสายสุขภาพมาก่อนนะครับก็จบด้านพยาบาลวิชาชีพนะครับปฏิบัติงานอยู่ในแผนกห้องผู้ป่วยวิกฤตแล้วก็ห้องผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับก็ประสบการณ์ก็ประมาณสิบปีเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้ทำงานไปแล้วเนี่ย เรา มองเห็นว่า มันมีสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้เราต้องสนใจเป็นพิเศษนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือ เราเนี่ย ใช้เวลาของเราเนี่ย เกือบ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูแลชีวิตให้กับคนอื่นถูกต้องไหมครับ ในฐานะที่เราเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย เราเนี่ย หรือว่าทุกท่านเนี่ยครับ คือฮีโร่นะครับที่คอยที่จะ เอ่อเสียสละเวลาของตัวเองเนี่ยดูแลชีวิตของคนอื่นตลอดเวลาเลยแต่ว่าเราอะ ละเลยครับ ชีวิตการเงินของเรา นะครับมัวแต่ทำงานนะครับขึ้นเวรเช้าบ่ายดึก ตื่นรู้สึกตัวมาอีกทีก็มีหนี้มีสินนะครับโดยที่ยังไม่ได้เริ่มวางแผนอะไรเลย นะครับ อย่างที่สองครับอย่างที่สองก็คือ เวลาทำงานของพวกเราอ่ะจำกัดมากๆนะครับ <coughs> งานด้านสายสุขภาพเนี่ยต้องใช้เวลาในการทำงานเยอะ นะครับ คนทุกคนเนี่ยทำงาน มีเวลาเท่ากันนะครับวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงดังนั้นเนี่ยการที่เราวางแผนการเงินที่ดีเนี่ยครับก็จะช่วยให้ เราอ่ะ ไม่ต้องทำงานไปตลอดชีวิตนะครับอาจจะต้องใช้เงินทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่สามครับผม ข้อที่สามเนี่ย เอ่อเพื่อจะเตรียมนะครับ สำหรับอนาคตเป็นการเตรียมวางแผนเพื่ออนาคตของพวกเราเอง นะครับ เอ่อเราต้องเข้าใจว่าชีวิต นะครับเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเนาะเอ่อเช่นการที่เศรษฐกิจไม่ดีนะครับรายได้เราผันผวน หรือเอ่อคนที่น้องใหม่นะครับที่เงินเดือนยังไม่เยอะเนี่ย เอ่อรายได้ของเราก็จะไปพึ่งอยู่กับค่าเวรนะครับค่า โอ ที เพราะฉะนั้นเอ่อเดือนไหนที่มี โอ ที เยอะเดือนไหนที่มีค่าเวรเยอะเราก็จะได้เงินเยอะถูกต้องไหมครับ เอ่อเนี้ยมันมันไม่แน่นอนเสมอไปถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราวางแผน ไว้ล่วงหน้าเนี่ย เราก็จะเตรียมพร้อมการเงินของเรา นะครับไว้สำหรับอนาคตที่ไม่แน่นอน อ่าทีนี้นะครับเราก็มาดูแนวทางนะครับในการวางแผนการเงินสำหรับ บุคลากรทางการแพทย์หรือว่าคนที่ทำงานสายสุขภาพนะครับ อย่างแรกนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยสิ่งที่ สำคัญนะครับก็คือการตั้งเป้าทางการเงินของเรานะครับซึ่ง เราก็จะต้องเริ่มจากการ ตั้งคำถามง่ายๆครับว่าเป้าหมายทางการเงินของเรานั้นน่ะคืออะไร นะครับอย่างเช่น การที่เราวางแผนจะเกษียณอายุนะครับอย่างสบายใจหรือว่านะครับการที่เราต้องการที่จะปลดหนี้นะครับทุกอย่างเนี่ยภายในห้าปีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือการกำหนดเป้าหมายนั่นเองข้อแรกนะครับข้อที่สองนะครับเป็นสิ่งที่ ผมนะครับแล้วก็เชื่อว่าใครหลายๆคนที่ทำงานด้าน สายสุขภาพนะครับละเลยมากๆก็คือการตรวจสอบเรื่องของรายรับรายจ่ายครับ เอ่อตอนที่ผมทำงานเนี่ยรายรับก็ ไม่ได้น้อยนะครับไม่ได้น้อยก็เริ่มต้นจบปีแรกก็มีรายได้อยู่ประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น แล้วนะครับทำงานเรื่อยๆเนี่ยก็ครึ่งแสนจนบางเดือนเนี่ยก็เหยียบแสนนะครับทีนี้เรามาเอะใจอีกทีนึงนะครับผมมาเอะใจอีกทีนึงก็คือ ตอนที่เรา มาทำบัญชีรายรับรายจ่ายว่าเอ๊ะเงินพวกนั้นเนี่ยมันหายไปไหนหมดนะครับเพราะว่าอะไรครับ เอ่อด้วยคำว่า เราทำงานเหนื่อยมันก็ต้องมีการพักผ่อน การเที่ยวนะครับการที่เราไปสังสรรค์ปาร์ตี้ รวมทั้งเรื่องของ เอ่อ หลักการคำพูดที่ว่าของมันต้องมีนะครับโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเมื่อเงินได้เยอะนะครับอินคัมเยอะเนี่ย เอาคำนะครับรายจ่ายมันก็เยอะตามเรามาตกใจอีกทีนึงว่านี่เราเราทำงาน แล้วมีรายได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เอ๊ะ คิดใหม่ดีแล้วมันหายไปไหนหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่สองที่เราควรทำนะครับก็คือเรื่องของ เอ่อการบันทึกรายรับรายจ่าย นะครับ อย่างที่สามครับอย่างที่สาม อันเนี้ยสำคัญก็คือ เอ่อการลงทุนนะครับการลงทุนในสิ่งที่เหมาะสมครับเราจะสังเกตได้ว่า เอ่ออย่างผมเนี่ยพยาบาลเนี่ย กลุ่มพยาบาลเนี่ยจะสนใจด้านการลงทุนน้อยมาก ไม่เหมือนแพทย์นะครับ ด้านของบุคลากรที่เป็นแพทย์หรือว่าคุณหมอเนี่ยจะสนใจเรื่องของการลงทุนเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าได้เงินเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแต่ก็น้อยน้อยน้อยคนครับที่จะลงทุนให้เหมาะสมกับเป้าหมายของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเริ่มต้นนะครับศึกษาด้านการลงทุนหรือว่าหาที่ปรึกษา ด้านการลงทุนรวมทั้งนักวางแผนการเงินเนี่ยให้มาดูแลเรื่องของการลงทุนของเราเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าทางลัดนะครับเหมือนมันเหมือนเราเนี่ยมี จี พี เอส นะครับเพื่อจะนำทางของเราเนี่ย ไป ให้ถึงเป้าหมาย นะครับการลงทุนเนี่ย เป็นสิ่งจำเป็นก็คือการ ใช้เงินทำงานถูกต้องไหมครับ ทีนี้ในการลงทุนมันก็มีอยู่หลายแบบอย่างเช่นผมเนี่ย ก็เริ่มต้นทำงาน ปีแรกนะครับตอนตอนอายุ เอ่อยี่สิบสองก็เริ่มทำงานปุ๊บผมก็เริ่มเริ่มลงทุนเลยนะแต่ว่าเอ่อก็เรายังไม่มีความรู้ก็เริ่มลงทุนใน เงินฝากประจำยี่สิบสี่เดือนตอนนั้นเนี่ยดอกเบี้ยสูงมากได้อยู่ประมาณ สามจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พยายามแบ่งเงินเก็บอะไรอย่างนี้เนาะจนจนสามารถทำให้มีเงินก้อนได้แล้วก็ทำให้ตัดสินใจลาออกจากอาชีพพยาบาลแล้วก็มาทำตามความฝันของตัวเองนะครับอ่ะทีนี้ครับอันนี้คือ อ่าคร่าวๆนะครับที่จะทำให้ เราเนี่ย บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมีความมั่นคงในการเงินแล้วก็สามารถที่จะ มี เป้าหมาย ทางการเงินได้อย่างถูกต้องนะครับดังนั้นครับผม อยากสรุปไว้ว่า บุคลากรทางการแพทย์นะครับ เราเนี่ย ทำงานนะครับใช้ชีวิต ของเราใช้เวลาของเราเนี่ยเพื่อดูแลสุขภาพดูแลชีวิตของ คนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับแบ่งเวลานะครับ มาดูแลสุขภาพตัวเอง นะครับทำร่างกายทำสุขภาพให้แข็งแรงนะครับซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ทำนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องของสุขภาพทางการเงินครับที่พวกเราเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยคนสายสุขภาพไม่ว่าจะเป็นคุณหมอนะครับพยาบาลนะครับเภสัชนักกายภาพบำบัดหรือว่า แผนกไหนก็แล้วแต่ที่ทำงานอยู่ในสายสุขภาพนะครับก็อย่าละเลยครับสุขภาพทางการเงินสำคัญนะครับให้ความสนใจ ก็วันนี้คงพอแค่นี้นะครับก็เดี๋ยวอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพจ Wealth for Health Hero นะครับในช่อง YouTube รวมทั้งเพจ Facebook นะครับสุขภาพการเงินสำหรับคนสายสุขภาพนะครับเราจะอัปเดตข้อมูลดีๆนะครับรวมทั้งรีวิวเคสที่วางแผนการเงินกับเราเนี่ยให้ทุกคนได้ศึกษานะครับ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ พี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนๆใน สายสุขภาพเนี่ยได้เริ่มต้นวางแผนสุขสุขภาพทางการเงินกันนะครับแล้วก็ใครที่มีคำถามนะครับก็สามารถที่จะ inbox มาทางเพจนะครับรวมทั้งคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับก็ผมจะเข้ามาตอบคำถามให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ